สวัสดีค่ะ เซลแตงกวานะคะ อยู่กับพี่พัลลภนะคะ วันนี้พี่พัลลภเดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดขอนแก่นครับผม
จังหวัดขอนแก่นนะคะ มาทำงานอยู่ที่อะไรนะ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีบางบัวทองนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้เข้ามาเลือกรถคันนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ พี่พัลลภใช้อาชีพอะไรในการออกรถวันนี้คะ
อ๋อเป็นพนักงานขับรถครับ
เป็นพนักงานขับรถนะคะ อนุมัติภายในกี่วันคะพี่1 วัน
ภายใน 1 วันครับ
อนุมัติภายใน1วันแล้วออกรถจบที่100 บาทไหม
ใช่ครับ100 บาท
แล้วรถสวยๆแบบนี้ของแต่งแบบนี้พี่ได้ใช้เงินในการออกรถไหมคะ
ไม่ครับผมทางร้านจัดการทั้งหมดครับ
ไม่ได้ใช้เงินในการออกรถเลย แล้วก็ บริการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับบริการก็ดีเยี่ยมครับผม
บริการดีเยี่ยมนะคะโอเคค่ะ
ครับ
ถ้ายังไงแตงกวาก็ขอฝากไว้ด้วยนะ ถ้าใครอยากออกรถยนต์มือสองนะคะ สามารถติดต่อเซลล์แตงกวามาได้เลย เดี๋ยวนี้แตงกวาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับ